สวัสดีครับทุกท่านที่ติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming Channel นะครับ เราอยู่กันกับ Assassin's Creed สาม นะ สวัสดีท่านครับ ลองเล่าสักเป๊กขนมปังหรือชีสดี คอนเนอร์ นี่โอลิเวอร์ และนั่นคอลิน นิสัยดีนะโอลี่ นี่คอนเนอร์ ที่ผมเล่าให้ฟังไง ลอร์ดของคฤหาสน์ เราแค่เดินทางผ่านมาแล้วเจอชาวเมืองของคุณ พอเขากระหายแล้วผมก็มีเหล้านิดหน่อยบนหลังผมไม่ใช่ลอร์ด
I am no lord, and these are my friends, not my townsfolk.
นี่ก็เพื่อนผมทั้งนั้นอ่ะไม่ใช่เมืองของผม ทำไมคุณถึงเดิน
What brings you to the road with a cart full of spirits for sale?
ทางไปตามถนนพร้อมสัมภาระเต็มลำแบบนี้ล่ะ
We were innkeepers until the king took our inn for some military such and such,
เราเป็นเจ้าของโรงแรมจนกระทั่ง จักรวรรดิมายึดไปให้พวกทหาร ซะอย่างนั้น เราเลยถูกทิ้งให้ไปตามทางของเราคุณน่าจะอยู่ที่นี่นะ
Hey,
เราจะได้พักโรงแรมไง
we could use an inn.
ความคิดดีเลย <laughs> ได้เลย แต่ไม่มีตัวโรงแรม เราคงทำอะไรไม่ได้ สร้างใหม่ก็ไม่ใช่ถูกๆนะ ผมว่าเราเองก็มีความคิด
We certainly have a need for something of the sort.
เหมือนๆกัน ผม จะคุยกับเพื่อน
I will speak with my friends at the mill and see what we can do about building ourselves one.
ผมที่โรงไม้ ว่าเราจะสร้างใหม่สัก หลังหนึ่งได้ไหม
If it can be arranged, would you consider ending your search here?
ถ้าหากว่าทำได้ คุณคิดจะอยู่ที่ นี่เลยไหมล่ะ แน่นอน โอลี่ เราจะกลับมามีโรงแรมอีกแล้ว อ๋อ นี่ เดี๋ยวเราจะได้ อะไรเนี่ย โอ้โห ต้องเอาตังค์ให้มันพันหนึ่งครับ นี่ น่าจะพอนะ
This should suffice.
Thank you. You won't regret this, Connor.
คุณจะไม่ผิดหวังเลยคอนเนอร์ เราสัญญา
We promise.
โอ้ ได้โรงแรมแล้วครับ แต่เสียตังค์ไปพันหนึ่งนะ เนี่ย นี่คือเหตุผลที่เราต้องหาตังค์ไว้ด้วยนะ ต้องใช้ตังค์ทำ quest ด้วยครับ อะไรเนี่ย สายแวะครับ ยังแวะไม่หยุดยั้งนะ เราจะแวะกันต่อนะครับ ดูครับ เรามีของขายเยอะขึ้นแล้วนะ แต่เราก็ต้องหาเงินไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวไปเสริมความแข็งแกร่งของเรือนะ ดูสิ เจ้าคุณปู่มีอะไรให้รับใช้อีกละคอนเนอร์
Connor,
ตามมาข้างล่างหน่อย
come with me downstairs.
Should I search for something to fill that space?
จะให้ผม หาของมาเก็บใช่ไหมล่ะ ไม่ต้องรีบ
Eventually,
สุดท้ายของที่คู่ควรจะโผล่มากับที่คู่ควรเอง ตามคำสั่ง
As you wish.
มีหีบอยู่ใน
There's a chest in a cave on the edge of the property.
ถ้ำตรงสุดหมู่บ้าน
Could you retrieve it for me?
ไปเอามาให้ หน่อยได้ไหม ฉันว่าจะไปเอง
Myself, but these old bones
แต่ กระดูกเก่าๆนี่ขวางไม่ให้ฉันไปหามันอ่ะ เอานอริสไปด้วย ทางเข้าถ้ำถูกปิดด้วยหิน ต้องหาทางเปิดมันออกซะก่อน อ้าวแค่เนี้ย โอ้โหแล้วจะแค่จะสั่งงานนี่สั่งข้างบนก็ได้ไม่เห็นต้องเดินลงมาเลยครับ มาหานอริสก่อนนะเขาบอกว่าให้เอานอริสไปด้วยนะครับ นอริส นอริส ผม จะเอาบางอย่างให้ตาเฒ่าอ่ะ
I'm going to fetch something for the old man, and he told me there might be some stone that requires clearing.
เขา ว่าจะมีก้อนหินบางก้อนในที่ ต้องจัดการอ่ะ ได้เลย ผมจะไปเอาระเบิดมา มิเลียนี่น่าสนใจจ้าไม่ค่อย เหมือนผู้ หญิงอาณานิคมทั่วไปอ่ะ
Certainly not your typical colonial woman. A deadly shot.
ยิงที ไส้แตก เธอจากกาเสือภูเขาเธอแกลมีความสามารถ เธอยโสมะโอ้ยนั่นผมไม่รู้
Not that I'm aware of.
เลย ผมไม่เคยเจอผู้หญิงอย่างนี้มาก่อน ผมอยากรู้จักเธอมากกว่านี้ก็ คุยกับเธอสิงั้นน่ะ
You should speak to her then.
ผมจะรอดูเอ้ยอย่าเตะนะเดี๋ยวดีปื้อเปียโม คุณว่าเธอจะชอบชาวฝรั่งเศสไหม นอริสมันหลงรัก มิเลียมซะแล้วนะครับเนี่ย <laughs> โอ้รู้ละทำไมตา
I see why he encouraged me to enlist your services.
แก่ต้องเรียก ใช้คุณเนี่ย ไม่มีปัญหาเราจะระเบิดมาที่ด้วยความยินดี นี่แน่ครับผม โอ้โห
Thank you.
เปิดแมปแล้วครับ ทีนี้ต้องเข้าไปในถ้ำนะ อาคิลี่ Secret Chest นะครับ อาคิลี่กับกล่องแห่งความลับนะ โอ้โห เดี๋ยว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 ทำไมมันสั่นอย่างเงี้ย โอ้ยเวรกรรมจริงๆ ไม่ราบรื่นแล้วครับ ผมว่าเดี๋ยวมีถล่มใส่หัวแน่เลย โหแล้วทางก็แบบไม่มีแมปโชว์ด้วยนะ คือผมต้องเดาเอาใช่ไหมเนี่ยซ้ายกับขวาเนี่ย โอ้โหมีทั้งว่ายทั้งยืนนะครับ แล้วไม่รู้เราเรามาถูกทางหรือเปล่านะผมพยายามตรงดิ่งไปหาสีเขียวๆเนี่ยอะ อะไรเนี่ยต้องขึ้นครับต้องขึ้น โถ่เอ้ยแล้วขึ้นตรงไหนได้เนี่ยโอเคครับ โอ้โหมีโดดครับดู ดู งานหยาบครับ อืม โอ้ยที่อย่างนี้ก็ต้องมานะ โอ้โห เจอแล้วครับเจอโอ้โหแล้วมีล็อกอีกไม่ยอมให้เปิดง่ายๆด้วยครับ ตายเถอะ เฮ้ย ทำไมมัน อุ้ย เอาโอ้โหต้องแบบ นิ่งๆเลยครับหลุดง่ายมากนะ ดูดิ อะไรเนี่ย โอ้โหจะถล่มใส่หัวอยู่ละผมว่าต้องตายก่อนแล้วมั้งเนี่ย เออกึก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  เออได้แล้วครับผม มา ดูซิว่าเป็นอะไร เป็นห่อ เป็นห่อไม่ให้เห็นด้วยว่าเป็นอะไรปะโท เฮ้ยมีนกครับ มีนกมีนกแสดงว่าโดดได้นะ เอ้านึกว่าจะโดดลงน้ำ งานหยาบงานหยาบครับ โอ้ยตอนมาว่ายมานะครับตอนกลับต้องปีนกลับนะ โอ้โห โอ้มีรูครับมีรูมีรูมีรูลงดิเออ ไปครับ อะไรเนี่ยลงน้ำอีกแล้ว เอา โอ้ไม่ใช่ให้ว่ายด้วยครับให้เดินแบบช้าๆอย่างเงี้ยนะ เออ ว่ายมันยังเร็วกว่าวิ่งหย่อแหย่นะผมว่านะ ซ้ายหรือขวาเรามาทางขวาไหม เราต้องไปทางซ้ายครับ โอ้ ไปไม่ได้ครับโถ่เอ้ย มาทางไหนไปทางนั้นน่ะดีแล้วนะ ไปครับไปครับ ไปเร็วๆสิโอ้ยแล้วมันจะไปผลักก้อนหินเพื่อ เอ้ย โอ้โหนับเวลาถอยหลังแล้วครับอันนี้อันนี้โดนถ้าไม่ทันโดนดีซิงครับ โอ้โหครับ โอ้โหครับ ไก่อย่างเนี้ยโอ้โห โอ้ยเห็นแสงแล้วเห็นแสงแล้วเห็นแสงแล้วครับ รอดแล้วครับเออ
I was close.
โอ้โหเกือบไปครับ อืม ต้อง กลับไปหาคุณปู่นะว่าฟ้าทาเวลก็ไม่ได้ครับ อะไรเนี่ย ต้องวิ่งครับ อยากรู้จริงๆว่าข้างในเป็นอะไรนะ เอามาเอายากเอาเย็นนะครับ <laughs> ของของลับคุณปู่นะอันนี้นะ เราได้เห็นของลับคุณยายไปแล้วนะอันนี้จะได้เห็นของลับคุณปู่นะครับ เอาแล้วอยู่อยู่ข้างล่าง ต้องอยู่ข้างล่างแน่นอนครับ นี่ครับ นี่ประตูลับแบบ assassin นะครับ คุณปู่ ผม ได้ของที่คุณสั่งมาแล้ว
I have what you asked.
แต่ ผมต้องรู้
I must know who put it there and for what purpose.
ว่าใครบ้า ไปไว้ที่นั่นแล้วไปไว้ทำไม ฉันเอง ฉันเก็บไว้ในที่ที่มีแต่ฉันเท่านั้นที่เข้าไปถึงได้ แต่นั่นมันนานมาแล้ว เฮ้ยนี่มันเป็นของใครอ่ะ นี่คือชุดของ assassin คนแรกที่มาถึงดินแดนแห่งนี้ โอ้เราได้ชุดใหม่แล้วครับผม อยู่ไหน เอ้า ไม่เห็นมี เอาแล้วเปลี่ยนชุดยังไงครับ หรือได้ไหม หรือแค่เอามาคืนให้ปู่เฉยๆ โอ้โห เอ้ยนึกว่าจะได้ใส่ชุดใหม่นะครับ assassin คนแรกคือจอห์นเดลาทัวนะที่มาถึงอเมริกานะครับ ฝากทุกคนกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ